เดี๋ยวนะ ถ้าผ่านตรงเสาไม่แน่ใจว่ามันจะกึกกักหรือเปล่า โอ้เด็กน้อย หมุน Wie oft อ๋อ น้องฟิโอน่าถึงคนแรกเลย โอ้ยเสียวอะโอ้จานใหญ่นะ เป็นจานผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าเมนูเด็กก็มีนะ แต่ว่าน้องซาอยากกินอันนี้นะคะ อืม น่ากิน
Ja, das ist gar nicht scharf.
ตั้งใจว่าจะสั่งอยู่นะตอนแรก มันน่ากลัวมาก รอโนแมนนะ โนแมนไปเอารถเข็น เนี่ยช็อกโกแลต คือยี่ห้อเนี้ยเราเคยซื้อกินแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเหมือนกับที่เคยกินหรือเปล่านะ โนแมนบอกว่าดูเม็ดผักชีหนึ่งยูโรสิบเก้าถุงใหญ่ด้วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปบนยอดเขานะ ก็คือจะเล็กกว่า Seilbahn นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ไปหาที่ซื้อตั๋วก่อนนะ อ้อมไปตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ก็เล่นได้น้องมันบอกว่าอยากมาเดินเล่นบนเขา ก็อ่าอันนี้เป็นร้านอาหารนะ เดี๋ยว พาไปดูข้างบน โน่นน่ะตรงโน้นเป็นสนามเด็กเล่นไม่แน่ใจว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า มีซื้อตั๋วข้างหน้า ตรงนี้เป็นที่ซื้อตั๋ว เที่ยงครึ่งนะ เรามาถึงนี่ เอ่อ ที่นี่ชื่อว่า เดี๋ยวนะนิดหาป้ายชื่อไม่เจอ Sesselbahn อะไรประมาณเนี้ยโอ้ยดูน่ากลัวเหมือนกันเนาะ คือ ดูสิมันจะแกว่งๆอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ คือมันดูแบบ เสียวมาก ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือเป็นที่นั่ง เอาเท้าวางได้แล้วก็ เอาเหล็กคว่ำมาข้างหน้าเพื่อรับ แต่ว่าไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ยอดเขาข้างหน้านี่เองนะ แต่เสียวอะ โอ้ยตาย ขึ้นมาแล้วนะทุกคน คือ บอกเลยว่านิดไม่เคยรู้สึกหวาดเสียวขนาดนี้มาก่อนนะ แล้วนิดก็จะถ่ายให้ดูแค่ตอนนี้นะคะ เพราะว่านิดกลัวมากๆเลย ต้องเก็บมือถือก่อนนะถามว่าสูงไหมก็ ตอนนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าข้างหน้าเราอะคือมันสูงมากนะ เอ่อนิดนั่งกับน้องฟิโอน่านะคะ เท้านิดไม่ถึงที่วางด้วยซ้ำนะ แต่โอเคนะคะ เขาไปไม่เร็วเท่าไหร่ก็ค่อยๆไปไปช้าๆ น้องฟิโอน่าบอกว่าอยากจะนั่งเนี่ยทางลงเนาะ Rutschbahn เขาจะมีสองเขานะคะ จากที่ดูป้ายนะ ก็คือเขาหน้าเนี่ย ก็คือสามารถลงเนี่ย Rutschbahn ได้ แล้วก็เขาที่สองลงไม่ได้นะ น้องฟิโอน่าไอไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อย่า ดีนะเข้าห้องน้ำมาแล้ว ถ้ากลัวนี่แบบบอกตรง <laughs> พูดไม่อายเลยนะ ฉี่แตกแน่เลยอะ
Langsam kriege ich Angst.
ไหนน้องเฟียวน่ายังบอกว่ากลัวเลย เดี๋ยวนะ ถ้าผ่านน้องสาวไม่แน่ใจว่ามันจะกึกกักหรือเปล่า ก็นิ่มนวลอยู่นะ ตอนลงอ่ะ เป็นแบบเหมือนหวาดเสียวมันจะแบบลงข้างหน้านะ ตอนนี้ขึ้นมันก็แบบขึ้นข้างบนอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัวเหล็กอ่ะก็คือเนี่ย เขามีให้แค่นี้เองนะ แต่ว่าอย่างที่เห็นเอ่อไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ถ้ามองข้างบนอ่ะหวาดเสียวมากนะ แต่ถ้าดูข้างล่างไม่เท่าไหร่ <sighs> ไปเรื่อยๆ โนแมนอ่ะทำไมต้องอยากมาเดินเล่นบนภูเขาก็ไม่รู้นะ ข้างล่างมีที่เยอะแยะ เราขับรถมากันประมาณสองชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเดินเล่นบนภูเขานี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงไปเที่ยวข้างบนกันนะ ไปเดินเล่นนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่ามีร้านอาหารหรือเปล่านะ เริ่มหิวแล้วนะคะ เพราะว่าเที่ยงครึ่ง ตั้งแต่ขึ้นมาเพิ่งเห็นเขาสวนลงมานะคะ ก็ดูไม่น่ากลัวเหมือนกันนะตอนลง แล้วก็มีหลายๆคนเขาเดินขึ้นไปแล้วก็เดินลงด้วยนะคะ โอ้เด็กน้อย เฟียน่าบอกว่าอยากขับนิดไม่กล้านะ คือน้องซาร่าก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ โชคดีไม่ใช่นิดคนเดียว นี่ก็เด็ก
Ich ein kleines Kind und du schaffst das und du nicht?
<laughs> ก็แม่กลัว น่าจะราคาเดียวกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูราคา เนี่ยน้องซาร่าถ้านั่งอาจจะนั่งกับพ่อได้ แต่นี่กลัวมากเลยอะทุกคนโค้งหรืออะไรเงี้ย ความเร็วอะ แต่มันเบรกได้อยู่นะใช่ไหม คนที่เขาเดินขึ้นก็โอ้โหสุดเหมือนกันนะ มีน้องหมาด้วย โนแมนจ่ายไป ถ้านิดดูไม่ผิดเมื่อกี้สามสิบแปดยูโรนะ Oder hat Papa achtunddreißig Euro gezahlt
Ja, ungefähr, ja.
ประมาณนะคะสำหรับสี่คนครอบครัวเรา เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดอ่าตอนแรกนี่คิดว่าเป็นเขานะ ก็คือเป็นแค่แบบ ที่ลงนะคะ Gesundheit
Dankeschön.
ก็คือที่ลงสำหรับนั่ง Rodelbahn เนี่ยข้างล่างตรงนี้นะ ถึงแล้วตอนที่เราลงอะเราก็ต้องแบบรีบกระโดดลงเลยนะ ก็คือเขาไม่จอดนะคะ น้องแม่นบอกว่าจะไปเดินเล่นน้องซาร่าบอกหิวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง แต่ว่าร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าร้านข้างหน้ามีไหมนะน้องมันบอกว่าอยากไปทางนี้เนี่ย ก็คือไปเดินเล่นเนาะฝั่งนู้น นิดยังไงก็ได้นะ ไปเดินเล่นก่อนก็ได้สักแป๊บหนึ่ง
Ja, hier, Sonne.
ต้องเดินอ้อมตรงนี้ เสียงน้องซาร่ากินสาหร่าย Dankeschön ออกมาจากบ้าน มาดูวิว โอ้ยวิวสวยมาก อืม วิวสวยจริงๆ
Ich hab gesagt, ich hab gedacht, das wäre eine Personenstatue.
อืม ดูไกลๆจริงๆนะเหมือนเป็นหุ่นสองหุ่นเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะเป็นทวม น้องแม่นบอกว่าชื่ออะไรนะนาโททวม ประมาณเนี้ย เดินขึ้นเขามา ไม่แน่ใจว่าเข้าไปดูได้ไหมอะเห็นแบบนี้แล้ว เหนื่อยมาก ซาร่าอยากได้ที่ระลึก
Und jetzt einfach
Ja, ganz
ค่าทำหนึ่งยูโรแล้วก็ใช้เหรียญห้าเซนต์
drehen.
Zwei.
หมุน Wie oft สามรอบเหรอ
Warte.
<laughs> ไม้เท้า โอ้ต้องใช้แรงอยู่นะ
Bis es plumpst, Alter.
โชคดีแลกเหรียญได้นะน้องมั่นใจบัตร จะขึ้นไปดูวิวบนทวม เสียค่าขึ้นหกยูโร เขาทอนมาให้หนึ่งยูโร Zeig mal อ๋อ nicht schlecht
Zum Gemanscht.
น่ารัก อืมก็ เป็นที่
Also keiner will hoch, ja.
ระลึกที่นี่
Nur ich.
โนแมนจะขึ้นไปคนเดียวเสียค่าขึ้นหกยูโรนะ น้องฟิโอนาก็ไอนิดก็กลัว คือมันสูงมากเลยอะทุกคนไม่รู้จะกี่ชั้นนะ บอกให้โนแมนถ่ายคลิปมาให้ดู
Aber ich habe Angst. Und es ist echt hoch.
น้องสระกลัว Keine Angst mit Papa ดูพอเศร้าเลย
Und ein Baby machen soll.
ตรงนี้มีร้านอาหารแต่ว่าเขาไม่ขายนะ ไม่เปิด แต่ว่านั่งได้นะคะ น้องฟิโอน่าเปลี่ยนใจมาซื้อตั๋ว น้องซาร่าอยู่ข้างในแล้วเรียบร้อยนะ
Tschüssi.
Dann nehme ich das
<laughs>
Nicht weglaufen, ja.
สรุปก็นั่งเฝ้ากระเป๋าคนเดียว
Ich muss Mama mit.
อือ
Ich machen.
Tschüss. Viel Spaß ลูก เปลี่ยนใจนะอยู่ๆอยากขึ้นไปกับคุณพ่อ น้องซาร่าบอกกลัว อืม ดูคนกลัวสิไปก่อนเลยคนแรก โนแมนกับฟิโอนาซาร่า แป๊บๆไปถึงนู่นแล้ว อีกนิดนึง เสียงดังมาถึงนี่เลยนะ ขั้นสุดท้าย อ๋อ น้องฟิโอน่าถึงคนแรกเลย <laughs> สะท้อนแสงนิดนึงนะ ข้างบนวิวน่าจะสวย วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครึ้มๆ เสียดายร้านอาหารตรงนี้ไม่เปิดนะ นิดรู้สึกเริ่มหิวแต่ว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว จากตรงนี้ไปถึงร้านอาหารข้างล่างไม่ไกลนะ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าโนมันจะเดินขึ้นไปทางนี้หรือเปล่า หรือว่าทางโน้นนะคะ เขามีทางแยกเยอะอยู่ แต่ว่าเรามาทางนี้นะ แล้วก็เดินเข้ารั้วตรงนี้มานะคะ เฝ้าของ ตรงนี้ไม่มีถังขยะนะ ต้องหอบเอากลับไปที่อื่นนะคะ น้องซาร่าเรียก อ๋อ นี่อยู่นี่ ชมพูดำ
Ich gehe schon mal runter. Papa. Ich warte auf Papa.
Ja.
ตอนที่นิดรีวิวกระเป๋าใบนี้ให้ดูของยี่ห้อ Deuter ใบนี้ก็มีเหมือนกันนะ นิดลืมไปเลยนะคะ นี่เลยเขามี เบอร์บอกเหตุฉุกเฉินนะ เผื่อเราแบบเกิดอันตรายนะคะ แล้วก็วิธีทำท่าเนาะ ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็คือทำแขนอ้าแขนแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าไม่ต้องการก็ no นะคะ แขนอีกข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างหนึ่งลง ก็ตามนี้เลยนะคะ ลืมไปเลยนะ อันนี้เป็น Deuter รุ่นเก่านะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่อย่างที่นิดบอกนะคะ นี่เลยนะ ดูจากตรงนี้ อันนี้คือมันกลับหัวนะ นี่เลยนะคะ ก็แล้วแต่รุ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเอ่อกระเป๋าใบนี้นะคะ Compact X สิบสอง เอส แอล เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรเนี่ย สามสิบสองนะคะ Gruden สามสิบสอง เอ่อรุ่นเก่าเขาดูตรงนี้นะก็คือ นี่เลยนะคะที่เขาสักเอาไว้ก็จะไม่เหมือนกันเนาะรุ่นเก่าเขาจะเป็นแบบเหมือนตัว D สองตัวนะคะดอยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะ รุ่นใหม่นะคะแล้วก็รุ่นเก่าแล้วก็คนละไซส์ด้วยนะอันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ คือเราชอบนะมีหลายไซส์เลยนะคะ โนมันนี่อยู่ข้างบนอยู่เลยเน็ตบอกว่าให้ลงมาข้างล่างเพราะว่า นี่น้องซาร่าอยู่นี่ ส่วนน้องฟิโอน่ารออยู่ข้างล่างนานแล้วนะนั่งอยู่ตรงบันได มีความสุขคุณพ่อดูวิว Und wie war's nochmal?
Langweilig.
น่าเบื่อ
Ich habe geweint.
น้องซาร่าบอกกลัวร้องไห้ มีแต่คุณพ่อแหละที่ชอบไม่น่าขึ้นไปเลยเสียคนละหกยูโรแต่ว่าน้องซาร่าฟรีนะ เด็กไม่มีค่าใช้จ่ายUnd wie war's Norman?
Dich.
อ๋อสวย ดูกันเสร็จแล้ว ก็ไปต่อไปไหนก็ไม่รู้นะตามโนแมนไปเรื่อยๆโนแมนบอกขึ้นไปดูวิวตรงนู้นแป๊บหนึ่ง ตะโกนมาบอกว่าให้เน็ตกับเด็กๆไปรอที่ร้านอาหาร เด็กๆรีบเลยนะ อยากกินแล้วนะคะเริ่มหิวแล้วด้วย ก็เนี่ยเดินตามทางไปเรื่อยๆนะทางลงเนิน เมื่อกี้ก็มีรถอยู่นะน่าจะแบบคนที่เขา เอ่อ อยู่ตรงทวมอะตรงเขาเรียกอะไรนะ เมื่อกี้ ข้างบน แต่ว่าส่วนตัวไม่แน่ใจว่าขับรถขึ้นมาได้หรือเปล่านะ นิดลืมให้ดูความเปลี่ยนแปลงของน้องฟิโอนานิดพาน้องฟิโอนาไปตัดผมมา น้องอยากตัดทรงแบบนี้นะคะก็สั้นๆแล้วก็เป็นคือผมน้องเป็นลอนเพราะว่า ผมอยากโศกเหมือนนิดนะอาจจะเยอะกว่านิดนิดหน่อยนะคะเนี่ยให้ดูข้างหลังนะมาเห็น นี่ประมาณนี้เอ่อค่าตัดผมสามสิบแปดยูโรนิดให้ไปสี่สิบเอ็ดยูโรนะคะ สวยอยู่นะ แต่ว่าสีผมไม่ได้ทำนะเป็นของเก่า ส่วนน้องซาร่าไม่ได้ตัดนะ รอคุณพ่อไม่มาสักทีอะเราค่อยๆไป ยอยังไม่ไกลแล้วนะแต่ว่าโนแมนช้ามากเลยอะ ใช่จุดแรกที่เราแวะชมวิวนะ โน่นด้านล่าง มีดอกไม้
Mama,
ยะ
wollen wir dann noch schnell ähm, schon mal zum Restaurant oder sollen wir dort warten?
Ja, wir gehen gleich rein im Restaurant. คือนิดจะเข้าไปนั่งเลยนะเพราะว่านิดมีเงินอยู่นะคะ
Okay.
คือถ้าไม่มีเงินก็ไม่กล้าเข้าไปนั่งนะกลัว <laughs> ต้องรอโนแมนก่อนแต่ว่าโอเคนะเราเงินมาด้วยก็ เข้าไปนั่งได้แล้วก็สั่งเลยนะนิดไม่รอนะคะหิวแล้วว่ะ คือนิดเห็นเขากระโดดร่ม เห็นไหมทุกคน เสียดายซูมไม่ได้นะ แป๊บเดียวเองอะ เนี่ยเขาขึ้นจากทางเนี้ย ไปแล้ว เร็วมากเลย เสียดายไม่ให้ดูใกล้ๆ เขากำลังจะวิ่งพอดีหลังนั้นไปโน่นละ โอ้ยเสียวอ่ะ อุ้ย ไปแล้ว เป็นผู้ชายนะ บ๊ายบาย คนดูเพียบเลยนะข้างหลังนิด น้องซาร่า วิ่งมานั่งก่อนคนแรกนะแล้วนี่ก็วิ่งตามมา หมดแล้วมีสองคน ถึงร้านอาหารแล้วพาดูวิวแป๊บหนึ่ง Bayernwald Blick วิว น้องฟิโอน่าบอกว่าจะกิน Gulaschsuppe ก็เจ็ดเก้าสิบนะกับ Brot นะคะ ขนมปัง ส่วนน้องซาร่าบอกว่าจะกิน Currywurst mit Pommes ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็ซอส ketchup Mayonnaise ส่วนนี้จะกิน Schweinebraten นะ สิบสามแปดสิบนะคะ กับซอสเบียร์เนาะคือทำจากเบียร์นะคะ ตัวซอส ส่วนน้องแม่นจะกินสลัดนะ Beilagensalat นะคะ ชุดเล็ก ก็กินด้วยกันอยู่ดีนะ พวกเรา เมนูเขามีเยอะอยู่นะคะ เครื่องดื่มสั่งไปแล้ว มาแล้วนี่เป็นจากน้องซาร่า โอ้โหจานใหญ่นะ เป็นจานผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าเมนูเด็กก็มีนะ แต่ว่าน้องซาร่าอยากกินอันนี้นะคะ บวกกับคุณพ่อกินด้วย
Bin ein Fondue.
แล้วก็สลัดสลัดน่ากินนะ สีสันคือแบบโอเคเลยนะคะ ส่วนน้องฟิวน่ากินซุป คือซุปก็น่ากินหรือว่าเราหิว <laughs> หิวจริงแหละ นู่นเดี๋ยวเราจะต้องนั่งตรงนั้นนะคะ ลงไป ของนิดรอก่อนนะ ยังไม่เสร็จเนี่ยมามา
Ich habe schon einen Plan, wie ich dann die gelbe weg
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย อืมน่ากิ
einfach in die Suppe reintun.
น
Ja, das ist ja gar nicht scharf.
ตั้งใจว่าจะสั่งอยู่นะตอนแรก เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยมากอะทุกคน เห็นแบบนี้นะ เข้มข้นนะคะ อร่อยจริงๆ Brot มีหนึ่งแผ่น
Stopp mal. Ich schneide dann später weiter. Oder?
คุณพ่อต้อง ช่วยน้องซาร่านะ
Das reicht jetzt.
Hier.
มาแล้วนี่เป็นเมนูของนิดนะคะ Schweinebraten มีหมูสองชิ้น Sauerkraut แล้วก็ Knödel ทำจากมันฝรั่งนะ อืม หิวแล้วว่าทุกคนขอจัดก่อนนะ ถาดยังใหญ่เลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะนี่จะให้ดูนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มีทางเดินลงเขา หลายๆครอบครัวเขาเดินลงนะ ถือว่าเดินเล่นลงไปนะคะ ไปเรื่อยๆ อิ่มแล้วนะ จ่ายเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ห้าสิบเอ็ดยูโร โนแมนนั่งดูวิวแป๊บหนึ่ง
Ah, wir müssen gehen.
ยาโอเค เขากำลังเก็บลูกบลูเบอรี่ Blaubeeren น้องซาร่ามาจับ มือไปลูกไป
Ich habe noch nicht, ich hab noch nicht ähm, สวัสดีค่ะ gesagt.
อ่ะสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ลืมสวัสดีค่ะน้องซาร่าบอก เก่งมาก คือตอนลงเนี่ยโนแมนจะนั่งกับฟิโอนานะคะ ส่วนนี้ก็นั่งกับน้องซาร่า ตอนที่นั่งอ่ะ นิดบอกเลยนะว่า คือ เอ้าทำไมหยุดอ่ะ คือเครื่องหยุดจริงๆนะ เราจะต้องไปยืนอยู่จุดที่เขามีเท้าวางไว้นะคะ แล้วก็ตัวที่นั่งเนี่ยเขาจะเลื่อนมาตรงก้นเราแล้วเราก็รีบนั่งเลยนะ ทำไมมันหยุดไป อ่า โอเคได้ละ Komm schon มาแล้ว ทางขึ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นทางออก ตั๋ว นี่เป็นตั๋ว ขึ้นมาแล้วก็ลงไป คนละสิบเก้ายูโร อ่า น้องแม่บอกว่าจ่ายไปสามสิบแปดยูโรแสดงแสดงว่าน้องฟิโอนากับน้องซาร่าฟรีนะคะ ก็เด็กไม่มีค่าใช้จ่าย เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเป็นรอยเท้าสีแดงน้องฟิโอนากับโนแมนต้องยืน แล้วก็ที่นั่งเขาจะมา แล้วก็ต้องรีบกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเนี่ยแล้วก็ออกไป บอกเลยว่าตอนนี้นิดเป็นหน่วยกล้าตาย โอ้ยคือแบบน่ากลัวมากเลยทุกคน ไม่อยากจะให้ดูคือแบบในกล้องอะมันไม่น่ากลัวนะ แต่พอดูจริงๆอะมันน่ากลัวมาก หัวใจจะวาย คือแล้วแบบที่นั่งมันไม่มีอะไรที่ป้องกันได้เลยอะแล้วน้องซาร่าก็ตัวเล็กอะ ดูสิ ถ้านั่งไม่ดีรอดลงไปก็ได้นะ แล้วเมื่อกี้น้องซาร่าดันเจอแมงมุม ยิ่งไปใหญ่เลยนะ แกว่งแกว่ง โอ้ยเสียวเสียว คืนนี้ต้องนั่งด้านในนะคะ น้องซาร่าต้องนั่งอีกด้านหนึ่งเขาบอกนะเมื่อกี้ ตอนแรกนี้วันนี้จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศนะ มีคนสวนขึ้นมา เสียวมาก ดีที่ฝนไม่ตกแต่ว่าเมฆครึ้มๆนี่ดุน้องซาร่า น้องซาร่างอนเลยนะ กลัวนะคะ ด้วยความที่เป็นแม่ก็อยากให้น้องนั่งดีๆ คือมันกว้างจริงนะตรงเนี้ย กลัวน้องตก อีกครึ่งหนึ่งเราผ่านจุดที่ นั่งรูเดลบานมาแล้วนะ เสียว แต่ตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ โอเคอยู่ ถ้ามองในกล้องอ่ะคือไปได้เรื่อยๆนะ แต่ว่า <laughs> ถ้ามองจริงๆอ่ะสำหรับคนที่กลัวบอกเลยแบบ ตัวแข็งอ่ะ น้องซาร่าคือแบบไม่กลัวเลยนะ เมื่อกี้เจอแมงมุมอีกแล้ว ตัวเก่าตัวเดิมตายที่ขา ซาร่าวิงกี้วิงกี้ <laughs> น้องซาร่าบอกว่านิดมือเย็น เมื่อกี้ คือมันเย็นจริงๆนะ ด้านบนนี่ใส่เสื้อกันหนาวสองตัวเลยตอนนี้ เสื้อคลุม ก็เป็นแบบ two in one นะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เสื้อกันหนาวแบบหนามาก กันลมกันฝน จะถึงแล้ว ข้างหน้าเราก็เป็นโฮเฮนโปเกนบาน เราก็จอดรถด้านหน้าเลยนะคะ โนแมนบอกว่าจะไปเติมน้ำมันที่เชคชินอีกประมาณ สิบสาม นาทีถึงนะ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตร เราออกมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้ว เราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปดูร้านซื้อของสักแป๊บหนึ่งนะ เผื่อมีกาแฟถูกๆนะคะ เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่แล้วของเขาจะราคาถูกกว่าที่เยอรมันนะ ก็ตั้งใจแวะมานะคะ เพราะว่าขับรถมาไม่ไกล น้องซาร่าเจอแผนกเด็ก แต่นิดไม่แน่ใจในราคานะ อ๋อนี่ไง ภาษาเยอรมัน ยี่สิบสองยูโรสามสิบเก้า กระเป๋าใส่เครื่องเขียน เนี่ยกาแฟที่นี่ถูกนะคะ อันนี้เป็นของชีโบ แปดถุง ห้าสิบห้ายูโรเก้าสิบสอง จาก ห้าสิบเก้า ลดราคานะ ตกถุงละ เจ็ด ยูโร เยอรมันตกอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ยูโรนะ พวกกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปดูยี่ห้อที่เราชอบกินนะคะ รอโนแมนนะ โนแมนไปเอารถเข็น เนี่ยช็อกโกแลต แบบนี้ก็ หก ยูโร ไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่านะ เพราะนิดไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ ช็อกโกแลตแบบนี้ เยอรมันก็มีนะ อุ๊ย ไข่ สิบสองเก้าเก้า น่ารักอะ่ะ ของจุกจิก อันนี้เป็นของ เอ่อครีมอาบน้ำนะสบู่ เมื่อกี้นี้หยิบอันนี้ไปอันนึงนะนี่รู้สึกว่าที่นี่ราคาถูกกว่าที่เยอรมันนะคะ ก็เลย จะลองสีฟ้าไปอันนึงนะ หรือว่าเอากลิ่นมะนาวเอานี้ดีกว่า สีฟ้านะ สำหรับในห้องน้ำ ตรงนี้เป็นแผนกของเล่น เนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้นะ มีครีมนวดตัวนะคะ แบบถ้าใครปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่ใส่ห้องน้ำนะคะ โนมันบอกว่าดีนะ อันนี้ซื้อไปลองนะคะ แล้วก็ให้แม่ด้วยหลอดหนึ่ง แล้วก็ขนม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ เจอแล้วนะคะ กาแฟ นี่เจอกาแฟที่เรากินกันแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันราคาสูงนะคะ อย่างอันนี้ก็สิบยูโรก็สิบเก้า อันนี้นิดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นิดเคยซื้ออยู่นะคะ แต่ว่า จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะ มีสิบซอง อืม ต้องไปดูที่อื่นนะ
Oh, dies bin ich nicht.
Ja, habe ich schon gesehen อันนั้นแปดยูโร เศษๆนะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้นี้ดู เดี๋ยวนี้พาไปดูใกล้ๆ อันนี้เป็นยี่ห้อที่อิตาลีนะคะ Habe ich schon mal getrunken?
Mhm, ja, immer.
คือยี่ห้อนี้เราเคยซื้อกินแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเหมือนกับที่เคยกินหรือเปล่านะน้องมันบอกว่าเราเคยกินแล้วก็โอเคนะคะเจ็ดยูโรเจ็ดสิบแปดเอ่อเจ็ดสิบเก้า und die dunkle อันนั้นแปดยูโรเศษนะ ข้างล่างสิบเก้าเก้านะคะน้องมันบอกว่าจะเอาอันนี้นะ ก็ เนี่ยมา zwei mit ก็มันเจ็ดยูโรเจ็ดสิบเก้าก็เอาไปสองอันเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ได้มาบ่อยๆ อันนี้เป็นชาอังกฤษน้องฟิโอน่าไปกระปุกหนึ่งนะคะ สีแดงเพราะว่าชอบกระปุกเขานะ ชอบกล่องเท อันนี้เป็นชานะคะ นี่ก็ชาทั้งนั้นเลยนะ คือมันดูดีเนาะชา นี่เป็นรถเข็นของเราได้กาแฟเพิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเหมือนกันนะ นี่เลยนะคะ ได้ตรงนี้กล่องละห้ายูโรสี่สิบเก้าส่วนน้องฟิโอน่าบอกว่าของน้อง เอ่อที่เป็นสามเหลี่ยมประมาณสามยูโรเศษๆนะ นิดมาเจอแผนกเครื่องปรุง คือนิดรู้สึกว่ามันถูกมากเลยนะ ดูเม็ดผักชีหนึ่งยูโรสิบเก้าถุงใหญ่ด้วยสองร้อยกรัม นิดได้ถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็มาโยรัน อันนี้ถูกนะหนึ่งเอ่อหนึ่งยูโรยี่สิบเก้านะคะ อันนี้เจ็ดสิบเก้าเซนต์ถุงเล็ก เดี๋ยวนี้จะดูโอริกาโน่ไปด้วยนะ ถ้าเจอนะคะ ต้องดูดีๆนะ บางอย่างอาจจะได้ใช้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ไม่แพงนะ แต่ว่านิดไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ อันนี้ถูกนะคะ ผงกะหรี่เดี๋ยวนี้จะดูไปสักถุงหนึ่งนะ หนึ่งแปดเก้า อันนี้ ขมิ้นนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้นะนิดซื้อมาจากเมืองไทยเยอะนิดให้เพื่อนไปหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้จริงๆ ผงพิซซ่า เดี๋ยวดูผงหมักสเต็กด้วยนะ มีเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เป็นรถเข็นของเรานะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ของที่ราคาถูกนะคะ ที่นี่ไปเนาะ ไปตุนนะคะ สตรอเบอรี่อบแห้ง ที่เยอรมันก็แพงนะ อันนี้สามสิบกรัม ดูถุงใหญ่นะคะ สามยูโรห้าสิบนะ อันนี้ ได้ไปสี่ถุง ขนมลูกอม นี่เป็นอีกร้านหนึ่ง ก็จะมีพวกเสื้อผ้า เยอะแยะเลยนะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ แต่ว่านี้จะไปดูของใช้ฝั่งโน้นนะที่โนแมน ฝั่งโน้นก็มีนะน้ำหอมแว่นตาโน่นนี่นั่น อ๋อ ก็ ก๊อปปี้นะคะง่ายๆ นี่เป็นแผนกพวกของขาย เกี่ยวกับรถเนาะ พวกเราออกมาจากที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เชชิน ตอนนี้ก็กำลังขับรถกลับบ้าน ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ